สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เปิดคลิปนาทีแก๊งโจ๋ล้อมบ้าน 6 รุม 1 กระทืบกลางถนน ก่อนโดนชักมีดแทงสวน เสียชีวิต2ศพ เจ็บสาหัสอีก1ราย งานนี้ชาวโซเชียลคอมเมนต์กันกระจาย จากกรณีที่เกิดเหตุแทงกันตาย2ศพ โดยต้นเหตุเกิดจากการที่ขี่รถปาดหน้ากัน ต่อมากลุ่มวัยรุ่น ยกพวกมาเคลียร์ถึงหน้าบ้าน แต่ผู้ก่อเหตุได้ถือมีดออกมาไล่แทงดังกล่าว เบื้องต้นโดนข้อหาฆ่าคนตายและพยายามฆ่า วันที่ 14 ตุลาคม 2564 เพจ Facebook หมอปลาช่วยด้วย ได้มีการเผยคลิปนาทีแก๊งโจ๋ขับรถจักรยานยนต์มาหลายคัน ก่อนที่จะเป็นคลิปช่วงที่มีการรุมทำร้ายกันแบบ 6 คือ 6 แก๊งโจ๋รุม 1 คือมือแทงเสื้อเหลือง ก่อนที่ผู้ต้องหาจะชักมีดออกมาแทง จนเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิต2ราย บาดเจ็บสาหัสอีก1ราย ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากเพจ Facebook หมอปลาช่วยด้วย
จ้องไอ้นั่นมันกลัวจะตายขอร้องขอร้อง มันขอร้อง
ใจเย็นๆถามเราก็เป็นอย่างนี้ถามอยู่นั่นแหละ โอ้คนก็จะตายอยู่แล้วก็รีบมาก่อนสิ
ไอ้นี่มันถือมีดสองอัน
ไม่รอดหรอกพี่
หนัก ดีจะท่าไอ้
โทรอีกยัง
อืม
แจ้งตำรวจแล้ว
พอบอกขอโทษจะลม มันโทรก็โดนลมมา
โอ้ยตำรวจก็ช้าเหลือเกินนะ
มันจะไปซ้ำอีก มันจะซ้ำอีก
พี่ก็ไหน พี่
มันยังไม่ตายมันก็ไปซ้ำมันอีก
ไม่รู้มาจากไหน แต่มันวางมีดแล้วนะมันนี่มันวางมีดหรือยังโอ้มันยังไม่วางมีด
โดยหลังจากที่เราได้รับชมคลิปนั้น จะเห็นได้ว่าคลิปวิดีโอบริเวณซอยหลังบ้านของนายบาส ก่อนที่จะมีคนถูกแทงสังเกตว่านายบาสใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ท่ามกลางของกลุ่มอริที่กำลังใช้อาวุธ โดยเฉพาะพลั่วตักดินกระถางต้นไม้ พร้อมทั้งมีการรุมทำร้ายร่างกายนายบาส คลิปดังกล่าวถูกถ่ายโดยชาวบ้านในพื้นที่ก่อนจะมีเหตุการณ์บานปลายช่วงมีการตะลุมบอน สังเกตว่าจะมีบางช่วงที่เห็นนายบาสถือมีดด้วยมือขวา จ้วงแทงคู่กรณีที่เข้ามาทำร้ายร่างกายแต่แทงไม่โดนใคร ภาพจากกล้องวงจรปิด หลังจากเกิดเหตุพบว่านายบาสผู้ก่อเหตุถือมีดเดินกลับเข้าบ้าน พร้อมกับกรีดเบาะรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคู่อริด้วยนั้น นางแดงชาวบ้านในพื้นที่คนที่เห็นเหตุการณ์และถ่ายคลิปเปิดเผยว่า ช่วงเวลานั้นตนเองเห็นกลุ่มของอริ ของนายณัฐวุฒิเข้ามาตะลุมบอนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครแต่เห็นว่าตอนนั้นนายณัฐวุฒิใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ตรงกลางกำลังถูกทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆอาทิกระถางต้นไม้หมวกกันน็อกยางรถยนต์พลั่วตักดินเห็นใช้อาวุธเข้าไปทำร้ายร่างกายเยอะมาก ตอนนั้นตนเองก็เห็นพฤติกรรมของนายบาสเพียงแค่วิ่งออกมาจากซอยหน้าบ้านมาเจอกลุ่มของอริดักรออยู่ก็ยังไม่เห็นท่าทีว่ามีการทำร้ายใคร แต่ในตอนนั้น สิ่งที่นายบาสต้องวิ่งออกมาตามหากลุ่มอริเป็นเพราะถูกขว้างป่าสิ่งของเข้าไปในบ้าน ซึ่งถ้าเป็นใครอยู่ในเหตุการณ์หรือตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นก็คงทนไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีใครทนได้หรอกนะ และที่สำคัญตัวเองก็บอกว่า ในสถานการณ์นั้นหากนายบาสไม่มีอาวุธอยู่ในมือก็ให้สังคมคิดเอาเองว่านายบาสจะกลายเป็นศพแทนหรือไม่ ตนคิดว่าตายแน่นอน และการที่นายบาสก่อเหตุครั้งนี้ก็เป็นเพราะถูกกดดันพร้อมทั้งเข้าไปท้าทายถึงหน้าบ้าน อย่างไรก็ตามเมื่อถูกท้าทายก็ต้องมีการกระทำเกิดขึ้นบ้างเพราะไม่เช่นนั้นก็ถือว่าเสียศักดิ์ศรี ตนยอมรับแบบเปิดใจว่าชาวบ้านในละแวกทั้งหมดนี้ทุกคนสงสารนายบาสไม่มีใครตำหนิหรือไปว่าอะไรเขา ขอทุกคนเข้าใจว่าในช่วงเวลาดังกล่าวถูกท้าทายและมาหาเรื่องถึงหน้าบ้าน และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในละแวกบ้านที่เกิดเหตุ กล้องวงจรปิดฝั่งบ้านตรงข้ามจับภาพช่วงเวลาเกิดเหตุ 18:44 น.เวลากล้องไม่ตรงกับเวลาจริงเดินเร็ว1 ชั่วโมงโดยพบว่ามีรถมอเตอร์ไซค์5 คันมีคนนั่งโดยสารมาจำนวน7 คน ขับรถผ่านบริเวณหน้าบ้านของนายณัฐวุฒิ เข้าไปท้ายซอยเพื่อเข้าไปสอบถามกลุ่มชาวบ้าน ว่าบ้านหลังไหนเป็นบ้านของนายบาสหรือนายณัฐวุฒิจนกระทั่งมีชาวบ้านได้บอกพิกัด กลุ่มของผู้ก่อเหตุจึงมาจอดรถมอเตอร์ไซค์และลงไปที่หน้าบ้านของนายบาส ก่อนที่จะเห็นว่านายบาสวิ่งออกมาจากประตูรั้วหน้าบ้าน ถือเอาอาวุธมีดไล่กลุ่มที่มาหาเรื่องที่หน้าบ้านออกไปจากจุดดังกล่าว ส่วนกล้องวงจรปิดตัวเดิมช่วงเวลา 18:54 น.เวลาไม่ตรงกับเวลาจริงเร็วไป1 ชั่วโมงจับภาพภายหลังที่นายบาสไปก่อเหตุแทงและฟันคู่กรณีได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต กลับมาที่หน้าบ้านพร้อมกับแฟน หลังจากนั้นได้เดินเข้าไปภายในบ้านพร้อมกับปิดประตูรั้วบ้านถืออาวุธมีดเดินกลับเข้าไปในบ้านด้วย ส่วนกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ข้างบ้านของนายบาสเห็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านจากนั้น2 นาทีได้ยินเสียงคู่กรณีตะโกนหาเรื่องนายบาสระบุทำนองว่า ออกมาดิบาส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 อย่าให้เจอข้างนอกนะไอ้บาสไอ้บาสออกมานี่สิบาสอย่าให้เจอนะ นางสิริพรชาวบ้านในพื้นที่มีการเปิดเผยว่า วันเกิดเหตุตนเองเห็นกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำทีถามบ้านของนายบาส ตนเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นเพื่อนของนายบาสหรือไม่ ตนเองก็ตอบไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ และชี้พิกัดให้ว่าบ้านอยู่ตรงนั้น เพราะตอนนั้นคิดว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่แวะมาหานายบาส แต่เมื่อไปถึงบริเวณหน้าบ้านกลับพบว่ามีการขว้างปาสิ่งของเข้าไปในบ้าน มีอิฐกะละมังและรวมไปถึงไม้ถูพื้นขว้างปาเข้าไปในบ้าน โดยตอนนั้นตัวของนายบาสก็ยังไม่มีการโต้ตอบอะไรออกมา แต่กลุ่มที่มาหน้าบ้านมีลักษณะขว้างปาพร้อมกับด่าทอเข้าไปอย่างเดียว สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองรู้สึกสงสารฝั่งของนายบาสและแฟนสาวที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกฝั่งของคู่อริเข้ามาหาเรื่องโดยตนเองได้ไปคุยกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้กับร้านสะดวกซื้อ จุดที่เกิดเหตุก่อนที่จะถูกเข้ามาหาเรื่องที่หน้าบ้าน โดยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านายบาสได้เคลียร์ใจและพยายามขอโทษฝั่งของคู่กรณีแล้ว ทุกอย่างก็คิดว่าเรื่องจบไปแล้ว ชาวบ้านในละแวกนี้ก็รู้จักกับนายบาสเป็นอย่างดี เจ้าตัวเป็นคนไม่ได้หาเรื่องกับใคร อยู่แบบเงียบๆเป็นคนดี ในทางกลับกันฝั่งของคู่กรณีมักจะมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว ตนเองจึงรู้สึกเห็นใจตัวของนายบาสมากกว่า พยายามที่จะเข้าไปบอกกับแม่ของนายบาสและแฟนสาวให้มีการจัดหาทนายที่เก่งเพื่อที่จะมีการสู้คดีอย่างน้อยก็ให้ได้รับโทษที่ไม่เยอะ ส่วนความคิดเห็นของชาวโซเชียลหลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอ คลิปกล้องวงจรปิดต่างก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา โดยแสดงความคิดเห็นว่า แชร์ให้พ่อแม่เขาดูว่าลูกเขาเป็นคนหรือหมาดังคำกล่าวว่าหมาหมู่ แฮชแท็กทีมมือแทงถ้าเปิดบัญชีช่วยมือแทงยินดีช่วยค่ะ คนแม่งถึงที่สุดก็แบบนี้แหละ ภาพชัดเลยไปเป็นฝูงแถมรุมหาเรื่องเขาถึงที่ เราไม่ได้สนับสนุนนะแต่ออกมาคนเดียวใจถึงน่าดู สงสารมือแทงขอให้ได้ทนายเก่งๆและรอดนะคะ คนที่ยกพวกไปก็คือไม่เอาไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะยาว สัตว์นรกมาเกิด คดีนี้อยากให้มีทนายฝีมือดีๆของประเทศไทยได้เข้าช่วยผู้ต้องหารายนี้จริงๆเลยครับ เพราะเขาเป็นคนดีเพราะกลุ่มผู้ที่เข้ามาหาเรื่องทั้งหมดตั้งใจที่จะมาโดยตรงเลยนะใครๆก็ดูออก และมาออกรายการโหนกระแส ยังมีการยืนยันว่าจะต้องมาเคลียร์ให้ได้ ลักษณะจะมาเอาเรื่องให้ได้ โดยได้มีการโทรตามพรรคพวกมาด้วย สุดท้ายจึงเกิดการสูญเสีย มีแต่คนพูดลักษณะเดียวกันเลยว่าสมน้ำหน้าน่าจะตายมากกว่านี้ และคนทั่วไปก็กลับเห็นใจผู้ก่อเหตุด้วย เห็นใจด้วยซ้ำ ถ้าหลายๆคนได้ดูคลิปหรือดูข่าวกระทั่งดูรายการโหนกระแส ก็จะรู้ถึงความรู้สึกของผู้ก่อเหตุหรือใครสงสัยอะไรให้ดูข่าวทุบโต๊ะข่าวของคืนวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ย้อนหลังได้เลย เวลา 20:15 น.รับรองได้เลยว่าช่วยผู้ต้องหาได้มากๆเลยครับ ขอบคุณผู้ที่ส่งคลิปให้กับอมรินทร์ทีวีจากใจจริงครับ สมแล้วล่ะที่โดนเขาก็อยู่ในบ้านของเขา ยังไปแหกปากหาเรื่องเขาอีก ไม่น่าจะปล่อยให้รอดสักคนนะแบบนี้มาทีแรกเก่งจังที่ตอนนี้มาร้องขอชีวิต เผาขยะไปสองกูโคตรสะใจบอกเลยขอให้เสื้อเหลืองชนะคดีสาธุ เรายอมน้องจริงๆ FC น้องมากขอให้คดีของน้องเบาๆนะ